คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเศรษฐีใหม่ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนปี 64 นะครับ เป็นสูตรวิ่งบนนะครับ โดยสูตรนี้มีสถิติทั้งหมด 13 งวดการคำนวณนะครับ ก็ว่ากันไปตามสถิตินะ ก็มีทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ดูกันผสมกันไปดูสถิติประกอบด้วยนะครับ ดูกันครับเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ โดย 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ ออก 045 037 2 ตัวล่างออก 95 ใช่ไหม เราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักพันรางวัลที่ 1 ซึ่งคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 ล่างคูณด้วย 2 บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 1 บวกด้วย 10 หลัง 10 หลังนะครับ ครั้งที่ 2 หน่วยหลังครั้งที่ 2 นะครับ บวกกันนะ0คูณ2ได้ 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 บวกด้วย 3 บวกด้วย 1 บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ 25 เท่าผมไหม ลองคำนวณดู 25 เสร็จแล้วบวก 2 ครับ 25 26 27 ใส่ 7 7 บวก 9 เป็น 16 ได้วิ่ง 7 และ 6 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ ออก 032 761 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 ครับ 2 ตำแหน่งเลยนะ ต่อมาครับ 16 พฤศจิกายน 64 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 8 กับเลข 7 เลข 8 เลข 7 นะครับ 8 กับ 7 1 ธันวาคม 64 ออกอะไร ออก 077 258 2 ตัวล่าง 82 เลข 8 ครับ เข้าตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 เรามาดูครับ 0 คูณ 2 ได้ 0 บวกด้วย 7 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 2 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 7 บวกด้วย 5 บวกด้วย 0 บวกด้วย 1 ตำแหน่งเหมือนกันนะ ได้เท่ากับ 32 จริงไหม 32 บวก 2 เป็น 34 ใส่ 4 4 บวก 9 เป็น 13 ใส่ 3 ได้วิ่ง 4 และ 3 16 ธันวาคมออกอะไร ออก 6 3 9 2 3 5 2 ตัวล่าง 8 3 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งบนได้ลายเลข 1 กับเลข 0 เลข 1 กับเลข 0 30 ธันวาคม 64 ออกอะไร ออก 8 1 9 0 6 8 ตัวล่าง 36 เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 30 ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 5 กับเลข 4 เลข 5 กับเลข 4 นะครับ เรามาดู 17 มกราคม 65 ออกอะไร ออก 8 8 0 1 5 9 2 ตัวล่าง 92 นะครับ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 จริงไหม ดู อ่ะ เรามาดูกันหน่อย แวะพักคำนวณเป็นระยะระยะนะครับ 8 2 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 8 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 7 บวกด้วย 9 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 อีกครั้งหนึ่ง ตามสูตรของมันนะ ได้อะไรครับ ได้ 48 นะ คุณลองดูของคุณ ได้ 48 ไหม 48 บวก 2 48 49 50 ใส่ 0 0 บวก 9 ได้ 9 ได้วิ่ง 0 และ 9 1 กุมภาพันธ์ 65 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ อ่ะ เห็นไหม 1 กุมภาพันธ์ 65 ออก 9 4 4 3 0 8 2 ตัวล่าง 30 นะครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 4 บวกด้วย 4 2 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 บวกด้วย 9 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 กดเครื่องเลขได้ครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ 57 ไหม 57 บวก 2 57 58 59 ใส่ 9 9 บวก 9 เป็น 18 ใส่ 8 ได้ดับ 9 แล้ว ได้วิ่ง 9 และ 8 17 กุมภาพันธ์ 65 ออก 0 9 8 5 9 7 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 9 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ เรามาดู คำนวณได้เลยเลข 0 และ 9 0 และ 9 นะครับ 0 และ 9 1 มีนาคมออกอะไร 061 905 2 ตัวล่าง 07 เลข 9 เข้ามาหลักร้อย เลข 0 เข้ามาหลัก 10 จริงไหม ดูด้วยตัวท่านเอง คำนวณด้วยตัวท่านเองนะครับ เชื่อด้วยตัวท่านเอง คำนวณไปด้วยกัน 1 มีนาคม 65 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 6 บวกด้วย 1 คูณ 2 บวกด้วย 2 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 0 คูณ 2 ได้ 0 นะ ไม่ได้ได้ 2 นะ บางคนคำนวณได้ 2 อันนี้บวกอีก 2 ครั้งหนึ่ง บวกด้วย 4 บวกด้วย 9 บวกด้วย 1 ได้อะไรครับ รีเช็คผมไปด้วยนะครับ เป็นการเช็คผมในตัวนะ ได้เท่ากับ 24 ไหม 24 บวก 2 ที่ 24 25 26 ใส่ 6 6 บวก 9 6 บวก 9 เป็น 15 ใส่ 5 ได้วิ่ง 6 และ 5 16 มีนาคม 65 7 3 7 8 6 7 2 ตัวล่าง 03 เลข 6 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 16 มีนาคม 65 7 3 7 8 6 7 2 ตัวล่าง 03 นะครับ เรามาดู 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 3 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 3 บวกด้วย 9 บวกด้วย 8 8 ได้เท่ากับ 39 มา ลองกดเครื่องเลขดู 39 บวก 2 39 44 ใส่ 1 1 บวก 9 เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 1 ได้วิ่ง 1 และ 0 1 เมษายนออก 7 9 0 6 1 8 2 ตัว 1 0 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 1 เมษายน 65 ครับ คำนวณในส่วนของเลขวิ่งได้เลข 1 กับเลข 0 เช่นกัน 1 และ 0 ผมเซฟพลังเสียงผมด้วยนะ <laughs> โอเค 16 เมษายน 65 3 9 5 9 1 9 2 ตัวล่าง 58 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 16 เมษายน 65 ครับ 3 2 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 นะ บวกด้วย 8 อีกครั้งหนึ่ง บวกด้วย 3 บวกด้วย 0 บวกด้วย 8 ได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขเลยช่วยผมทวนเลขหน่อยนะครับ ได้เท่ากับ 34 ไหม คำนวณด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะ ฝึกสมองไว้ด้วยกัน 34 34 บวก 2 ครับ 34 35 36 ใส่ 6 6 บวก 9 เป็น 15 ใส่ 5 ได้วิ่ง 6 และ 5 2 พฤษภาคม 65 ครับ 6 5 8 6 4 2 2 ตัวล่าง 09 เลข 6 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 จริงไหม เรามาดูกัน คำนวณได้นะ 2 พฤษภาคม 65 ล่ะ 6 2 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 5 บวกด้วย 8 2 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 7 ตามตำแหน่งนะที่ผมขีดไว้ บวกด้วย 1 บวกด้วย2บวกด้วย5สูตรเดียวกันนะครับ ได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขเลย ได้เท่ากับ28ไหม28บวก2คงที่28 29 30ใส่0 0บวก9ได้9ว่ากันไปตามสูตรนะครับ เป็นเรื่องของคณิตสูตรทางคณิตศาสตร์16พฤษภาคมออกอะไร ออก155 012 2ตัวล่างออก06เลข0เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยจริงไหม ดูด้วยตัวท่านเอง เชื่อและคำนวณไปด้วยกัน16 155 012 2ตัวล่าง06นะครับ ผมชอบสถิติระยะยาวนะ ผมชอบว่ามันจะได้มีเกิดความมั่นใจ ผมไม่ชอบสถิติแบบงวด2งวด3งวด อันใครๆก็ทำได้นะครับ ใครๆก็ทำได้ ถ้าระยะสั้น1 2 3นะครับ เรามาดูครับ1คูณ2ได้2บวกด้วย5บวกด้วย5 2 10บวกด้วย0บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0นะ บวกด้วย2ครั้งหนึ่งบวกด้วย0บวกด้วย3บวกด้วย6บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ คือบางคนบางอันนะเนาะที่เราผ่านตานะ เห็นบอกว่าคำนวณ2งวด3งวดที่ดู มันเหมือนเด็กเล่นไปอะนะท่านลองนำไปพิจารณาด้วยตัวท่านเองแล้วกันเนาะก็ลองดูแล้วกัน เราก็แสดงสติผมชอบตัวโดยตัวของเราเอง ผมชอบเก็บสถิติระยะยาวให้ท่านนำไปพิจารณาด้วยตัวท่านเอง ท่านมีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว ท่านสามารถนำไปคิดด้วยตัวท่านเองได้แล้วว่าสูตรไหนน่าเชื่อถือ น่าใช้หรือไม่น่าใช้นะได้ผลรวมเท่าไหร่18ไหม18 18บวก2ที่18 19 20ใช่ไหมใส่0ไม่รู้จะมาหรือไม่มาก็ว่ากันเป็นเรื่องของสถิติ0บวก9ได้9ใครจะไปรู้ อาจจะมาก็ได้แต่ไม่รู้ตำแหน่งไหนนะครับ ลองไปเทียบไปหลายๆสูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรของเศรษฐีใหม่ครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขครับเศรษฐี13งวดติดครับ เข้าตั้งแต่1พฤศจิกายน64สำคัญเนี่ยกดติดตามนะคุณจะเห็นทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าและบางคนไม่ได้กดติดตามก็พลาดโอกาสกันไปนะครับ ก็ผมก็จะดูเวลานะครับว่าถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาดูในสูตรใหม่ๆให้ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ